นี่พี่น้องสิมาเฮ็ด ห่อเมี่ยงให้เบิ่งเนาะ ห่อเมี่ยงใส่ ผัก นี่มีผักสลัดกับผักอิหยังก็บ้านเราเอิ้น ผักอีเลิศแล้วก็มี ผักชี แล้วก็ สะระแหน่บ้านเราจักเอิ้นอิหยังข้อยก็ลืมพี่น้องเอ้ย
ผักกระเฉด
แล้วก็มีข้าวปุ้นแหน่ใส่ข้าวปุ้นนำ ใส่ข้าวปุ้นนำหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ หมูผัดใส่หมูสับผัดใส่ ผักถั่วงอกนำแล้วก็ มีหมูยอนำแล้วก็ ใส่ปูอัดพี่น้อง อันนี้มาห่อเมี่ยงเนาะ ห่อ วิธีห่อก็นี่แหละเราก็ซื้อ อันนี้ห่อมาพี่น้อง หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้ ก็สิประมาณนี้เนาะ
ไป Let's go.
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปอกปลายสุผู้สุคน
มาพ้อกับบ่าวตุ่นอีกแล้วบ่พ้อกันหลายมื้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวตุ่นสิมาพาแซ่บคือเก่า ห่อเมี่ยง
ห่อเมี่ยงบ้านเรา
ห่อเมี่ยง สาวจิ๊บเพิ่นห่อไว้ได้ละ
โอ๊ย
อยู่ในคลิป
ข้อยลืมน้ำจิ้มข้อย น้ำจิ้มเรานี่ น้ำจิ้ม ถั่วพี่น้องเอ้ย เอาน้ำจิ้มมาเด้อ
สิห่อบ่ได้
ไว้ข้างล่าง
มาแซ่บๆนำกันเด้อ
น้ำจิ้มข้อย
กับน้ำจิ้มจิ้มหวานๆคือบ้านเราเลย
จิ้มถั่วน้ำจิ้มถั่วพี่น้อง
สุพรรณบ้านจ่อยๆพี่น้อง
เบิ่ง
แซ่บ
ฝีมือบ่าวตูนเพิ่นห่อพี่น้อง อันนี้
มักคำใหญ่ๆมันอิ่มไวๆ
อันนี้ซะจิ๊บเพิ่นห่อเบิ่ง
แล้วก็ห่อไปนำกินไปนำพุ่นเนาะ อ้าวพี่น้อง
วิธีเราห่อก็สิลงให้เบิ่งอยู่พี่น้องห่อแบบใดแต่อันนี้ก็สิอันนี้ไปนำห่อไปนำแหละ
แซ่บ
มาลองกินกันเบิ่ง
ได้เนาะ อยากกิน สมควร
แซ่บพี่น้อง
ใส่ผักเรือผักสลัด ผักเสริมบ่ มาแซ่บ
ค่ะ
พักพ่อ แก้มพักพ่อ พักเกี่ยมพัก
ทำยังไง
บัตรตุนหอทำยังไง
ไว้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายมื้อพี่น้อง บ่ค่อยว่าง มาเด้อมาสวยนำกัน แจ่ว
อืม แหลกเลยเนาะ
บางแผ่นบาง
บ่ได้กินแต่โดนๆเนาะ แซ่บๆมันคือเก่า
ขอบคุณ
จะจิ้มห่อ
เอาตุนฮ้อนอันใหญ่พุ่นพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ มีช่องคลิปเนาะ อันคือห่อไปนำพี่น้อง ห่อกระตุน
ถ้าจิ๊บห่อมาตุนกิน แซ่บๆครับพี่น้อง
อยากบอกว่า ครั้งแรกเลยกินฝีมือบ่าวตุ่นเพิ่น ก็แซ่บอยู่พี่น้อง
บ่ได้กินแต่โดนหรอก
บ้านเราเนาะไปตามตลาดนะเขาเจ้าขาย บ้านเราพี่น้องแซ่บขนาด แซ่บแฮง เหลือแต่ข้าวปุ้น สำหรับคลิปนี้ก็กินเมี่ยงบ่มีหยัง หลาย อิ่มแล้วพี่น้องเหลืออยู่สองแผ่น อิ่มสำหรับคลิปนี้ก็ กินเมี่ยงห่อเมี่ยงห่อไปนำกินไปนำเนาะแซ่บ เมี่ยงบ้านเรานะพี่น้อง
พาพี่น้องมากินเมี่ยงมื้อนี้มีหยังหลาย แซ่บนำกัน กับบ่าวตุ่นซะจิบคือเก่า
นี่เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปส่ำนี้เนาะพี่น้อง ค่ะสำบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
นี่พี่น้องสิมาเฮ็ด ห่อเมี่ยงให้เบิ่งเนาะ ห่อเมี่ยงใส่ ผัก นี่มีผักสลัดกับผักอิหยังก็บ้านเราเอิ้น ผัก ผักอีเลิศแล้วก็มี ผักชี แล้วก็ สะระแหน่บ้านเราจักเอิ้นอิหยังข้อยก็ลืมพี่น้องเอ้ย
ครับก็เสร็จ
แล้วก็มีข้าวปุ้นแหน่ใส่ข้าวปุ้นนำ ใส่ข้าวปุ้นนำหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ หมูผัดใส่หมูสับผัดใส่ผักถั่วงอกนำแล้วก็ มีหมูยอนำแล้วก็ ใส่ปูอัดพี่น้อง อันนี้มาห่อเมี่ยงเนาะ ห่อ วิธีห่อก็นี่แหละเราก็ซื้อ อันนี้ห่อมาพี่น้อง หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้ ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่แหละประมาณนี้ หมูมันก็สิเหี่ยวมาก เป็นหมูสับพี่น้อง ก็ แผ่นเนาะแผ่นเราจะไว้ข้างล่างมันมีหม้องวางพี่น้องแผ่นมาใส่น้ำหน่อยหนึ่งมาจุ่มใส่น้ำหน่อยหนึ่ง แล้วก็ เอามาห่อ ผู้ใดมักผักอิหยังก็ใส่พี่น้อง แต่เรามีผักหลายอย่างอยู่ ใส่ผักชี ใส่ผักหยังก็ผักเสริมบ่บ้านเอิ้น ผักเสริมบ้านเอิ้นสะระแหน่แล้วก็ใส่ผักบัว ใส่ผักบัวนำแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนำ แล้วก็ปูอัดคือเก่านี่แหละวิธีห่อก็แบบซี้เด้อพี่น้อง บางคนอาจสิรู้อยู่เนาะแบบว่าเขาเจ้าบางคนก็เคยเฮ็ดนี่นะเนาะ นี่เราก็หาก็เฮ็ดครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวปุ้นแหน่ นี่แหละวิธีห่อ ห่อง่ายๆพี่น้อง เพราะว่าเรามีแผ่นมันแล้วนะ มันก็เลยห่อง่ายๆ แผ่นมันนี่ สำหรับแผ่นมันนี่ห่อง่าย นี่ส่ำนี้ก็ได้แล้ว หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่เคยห่อคือกัน หาก็ห่อครั้งแรกนั่นแหละ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> ใช้ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองกินเองเนาะ อันนี้ก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่า วิธีเฮ็ดแบบใดนะ บางคนก็เคยเฮ็ดแล้ว แต่ว่าเราก็หาก็เฮ็ดครั้งแรกนะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมากินกันเลยเนาะ นี่ก็วิธีเฮ็ดก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย ผักก็มีเท่านี้แหละ นี่น้ำจิ้มเฮ็ดเอง